การเดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการมองจีนหลากมุม รายการที่จะช่วยให้คุณผู้ชมรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากมุมหลายมิตินะคะ พบกับดิฉันวัชรินทร์ เศรษฐกุดันและเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับจีนได้ทุกวันเสาร์แบบนี้ เวลา 11:30 น.ทางช่อง MCOT HD กดเลข 30 ค่ะคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเคยได้ยินวรรณกรรมจีนอิงประวัติศาสตร์เรื่องสามก๊กกันมาบ้างแล้วนะคะ ยิ่งใครที่เคยอ่านก็คงจะทราบกันดีแล้วค่ะว่าเป็นวรรณกรรมที่ครบรสทั้งกลยุทธ์และกุศโลบาย ไปจนถึงการสอดแทรกคุณธรรมผ่านตัวละคร วันนี้เราได้รับเกียรติอีกครั้งนะคะ จากคุณนิธิพันธ์วิประวิทย์หรือคุณอ๋องนักศึกษาประวัติศาสตร์จีน ที่จะมาชวนเรามองคุณธรรมจีนผ่านตัวละครกวนอู ซึ่งเป็นหนึ่งในยอดขุนพล ผู้กลายเป็นเทพเจ้าที่ผู้คนในโลกปัจจุบันเคารพนับถือค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ๋องค่ะ
สวัสดีครับคุณชัชรินครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ ให้เกียรติกับรายการ 2 สัปดาห์ซ้อนๆเลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราคุยกันเรื่องขงจื่อนะคะ
ครับ
ผู้ที่ เปิดโลกคุณธรรมให้กับสังคมจีนนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อก็คือเรียนรู้คุณธรรมจีนผ่านตัวละครสามก๊ก
ครับ ครับ
เมื่อพูดถึงกวนอู่หรือกวนอุ๋ยเนี่ยนะคะ มีความสำคัญอย่างไร ถึงได้กลายเป็นเทพเจ้าในปัจจุบันได้อะค่ะ
จริงๆแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยอ่านสามก๊กเองเลยนะฮะก็เลย คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเทพเจ้ากวนอูนะครับอย่างที่เห็นว่าเทพเจ้ากวนอูเนี่ยจะมีลักษณะว่าหน้าแดงแล้วก็มีหนวดเครายาวแล้วก็อยู่ตามศาลเจ้านะครับผมซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในความเชื่อของคนจีนนะฮะจะเชื่อว่าถ้าบุคคลไหนก็ตามเนี่ยที่มีคุณงามความดีด้านใดด้านหนึ่งเยอะๆนะฮะ
ค่ะ
ก็จะถูกยกเป็นเทพเจ้านะฮะในวัฒนธรรมอื่นนะฮะสมมติเป็นเฮอร์คิวลิสเป็นอพอลโลเนี่ยอาจจะเป็นเทพเจ้าตามธรรมชาติแต่ของจีนเนี่ยไม่มีเทพเจ้าแบบนั้นแต่มีเทพเจ้าที่เกิดจากคนที่มีตัวตนมีประวัติศาสตร์จริงนะครับในชีวิตทำคุณงามความดีแล้วก็ถูกสรรเสริญให้เป็นเทพเจ้าซึ่งสำหรับกวนอูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความจงรักภักดีซึ่งอย่างที่เราคุยไปที่คราวที่แล้วเนี่ยฮะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ความจงรักภักดีเนี่ยก็เป็นคุณธรรมระหว่างบ่าวนาย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่ขงจื้อเนี่ยยกย่องแล้วก็อยากให้เป็น
ค่ะ ความสัมพันธ์ในสังคมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแล้วนอกจากนั้นเนี่ยความจงรักภักดีของกวนอูเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องของวีรกรรมด้วยนะครับวีรกรรมเรื่องความกล้าหาญแล้วก็เรื่องความมีฝีมือในการรบนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ความครบรสแบบนี้แล้วพอมาอยู่ในตัว ประวัติศาสตร์แล้วถูกฉายออกมาทางเรื่องคำเล่าลือทางนิทานพื้นบ้านจนพัฒนาไปเป็นวรรณกรรม
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็ทำให้ความเข้มข้นในการเคารพนับถือกวนอูเนี่ย
ค่ะ
เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยจนถึงตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าศาลเจ้าของโลกนี้ทั้งโลกเนี่ยมีศาลเจ้าของกวนอูเยอะที่สุดในโลก
ตัวละครในสามก๊กทุกตัวหรือไม่คะที่ได้รับการยกย่องเป็นเทพเจ้า
ไม่ใช่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงเทพเจ้าที่เราจะบอกว่าเป็นเทพเจ้าเองเนี่ยจริงๆต้องเรียกได้ว่ามันจะต้องมียศมีตำแหน่งในลัทธิความเชื่อหรือศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะฮะแต่กวนอูเนี่ยมีความพิเศษนะฮะก่อนอื่นเราพูดถึงตัวละครอื่นๆก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวละครอื่นๆในสามก๊กนะฮะเช่นที่เราคุ้นเคยกันดีในชื่อ อาจจะเป็นขงเบ้งหรือเล่าปีหรือว่าเตียวหุยนะฮะ
อืม ค่ะ
อาจจะมีคนสาขาบางสาขาอาชีพเนี่ยนับถือนะครับเช่นเตียวหุยเขาจะมีประวัติเป็น
ค่ะ
คนที่ขายเนื้อมาก่อนนะครับคนที่ขายเนื้อก็อาจจะนับถือเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นขงเบ้งนะฮะขงเบ้งเนี่ยจะมีศาลเจ้ามีศาลเจ้าขงเบ้งอยู่แต่การนับถือก็เป็นเหมือนการนับถือบรรพบุรุษนะฮะแต่สำหรับกวนอูเนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่าการนับถือ
อืม ค่ะ อืม
ค่อนข้างจะเป็นทางการใน ลัทธิความเชื่อซึ่งสำหรับกวนอูเองเนี่ยเข้าสู่ การนับถือใน3ลัทธิความเชื่อเนี่ยอย่างที่เรียกได้ว่ามีตำแหน่งทั้งนั้นเลยนะครับอย่างถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ลัทธิขงจื้อนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอริยบุคคล
ค่ะ อืม
คำว่าอริยบุคคลเนี่ยของจีนนะฮะจะแบ่งเป็นอริยบุคคลฝ่ายบุญกับฝ่ายบูซึ่งฝ่ายบุญเนี่ยก็คือขงจื้อและฝ่ายบูก็คือกวนอู
อืม ฝ่ายบุญคือด้านการศึกษาวิชาการ
ใช่ครับ
ฝ่ายบู๊คือรบอย่างเดียว
ใช่ครับ
อืม
เรื่องการทหารเรื่องการรบนะฮะแล้วยังมีของความเชื่อของลัทธิเต๋าอีกนะฮะคือเทพเจ้ากวนอูเนี่ยตอนที่
ค่ะ ค่ะ
ผ่านยุคสามก๊กนะมาเนิ่นนานพอสมควรประมาณ600-800 ปีนะฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยสมัยราชวงศ์ซ่งมีเหตุการณ์ที่ว่า พื้นที่หนึ่งนะฮะบริเวณซานซีเนี่ยเกิดภัยที่ว่าน้ำท่าอาจจะไม่ค่อยดีมากนักทำให้การทำนาเกลือเนี่ยมีอุปสรรคแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้แต่ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมีนักพจน์แนะนำฮ่องเต้ว่าจะเชิญเทพเจ้ามา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ดูแลแล้วก็ปราบปีศาจที่ทำให้ผลผลิตนาเกลือเนี่ยสูญเสียเสียหาย
เออ ค่ะ
ปรากฏว่านักพจน์คนนั้นเนี่ยก็เชิญเทพเจ้ากวนอูมานะฮะแต่ตอนนั้นน่ะกวนอูยังไม่ได้ถูกนับถือเป็นเทพเจ้าแบบมียศมีตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ อืม
พอเชิญเทพกวนอูมาเสร็จปุ๊บปรากฏว่าผลผลิตกลับคืนมาด้วยดีนะฮะคำถามคือเอ๊ะแล้วทำไมต้องเชิญกวนอูมาด้วย
ค่ะ
สาเหตุก็เป็นเพราะว่ากวนอูเนี่ยเกิดในบริเวณซานซีพอดี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพอได้แบบนี้ปุ๊บฮ่องเต้ก็เลยแต่งตั้งองค์กวนอูเนี่ยเป็นเทพประจำลัทธิเต๋า
นับตั้งแต่นั้น
ใช่นับตั้งแต่รัชสมัยราชวงศ์ซ่งหลังจากราชวงศ์ซ่งเป็นต้นมาเนี่ยก็เริ่มมีการนับถือมากขึ้นเรื่อยๆจนจุดสูงสุดของกวนอูในการเป็นเทพลัทธิเต๋าเนี่ยคือเทียบเท่ากับว่าเป็นฮ่องเต้ของสวรรค์ก็คือเรียกได้ว่าเป็นคล้ายๆเง็กเซียนฮ่องเต้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อ๋อค่ะ
แม้กระทั่งทุกวันนี้สุสานที่ฝังหัวกวนอูในลั่วหยางเนี่ยก็ยังใช้คำว่ากวนหลิน
อืม อืม
คำว่ากวนหลินเนี่ยจะใช้เฉพาะที่คนที่เป็นอริยบุคคลหรือมีตำแหน่งสูงเท่านั้นนะครับแล้วรูปปั้นของกวนอูก็จะเป็นลักษณะว่าแต่งชุดเป็นฮ่องเต้เลยทั้งที่ในชีวิตจริงหรือในประวัติศาสตร์เนี่ยกวนอูไม่ได้เป็นถึงระดับนั้น
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ส่วนในศาสนาพุทธกวนอูก็ถูกนับถือให้เป็นพระโพธิสัตว์ที่คอยดูแลปกปักรักษาสังฆารามอีกเพราะฉะนั้นตัวกวนอูก็เลยมีสถานะค่อนข้างสำคัญโดยเฉพาะในความเชื่อหลักๆในจีนเนี่ยกวนอูรวบได้ตำแหน่งสูงหมดเลย
ค่ะค่ะ อืม ทั้ง3ศาสนาเลยนะคะจากที่คุณอ๋องเคยพาคณะนักเดินทางชาวไทยนะคะไปตามรอยประวัติศาสตร์สามก๊กนะคะ
ใช่ครับ ครับ
กวนอูมีชีวิตจริงไหมคะในสมัยนั้น
จริงๆประวัติศาสตร์สามก๊กนะฮะที่เราอ่านกันเนี่ยส่วนใหญ่ที่นักอ่านไทยรู้จักนะฮะจะรู้จักกันจากนิยาย อิงประวัติศาสตร์สามก๊ก
ค่ะ
บางท่านก็อาจจะเรียกว่าเป็นพงศาวดารสามก๊กนะฮะ
ค่ะ
คำว่านิยายอิงประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆก็คือมันอ้างอิงมาจากตัวประวัติศาสตร์นะฮะประวัติศาสตร์สามก๊กเนี่ยเริ่มต้นเมื่อประมาณสัก
อืม ค่ะ
1,900 ถึง 1,800 ปีที่แล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องเป็นเหตุการณ์วุ่นวายตอนปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นยุคที่วีรบุรุษออกโลดแล่นเพราะว่าเมื่อบ้านเมืองมีวิกฤตใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนที่มีความสามารถก็พยายามจะมากอบกู้บ้านเมืองทีนี้คนที่มีความสามารถเนี่ยเขาก็จะมีผู้นำของแต่ละก๊กแต่ละเหล่า
อืม
บังเอิญโชคไม่ดีว่าแต่ละก๊กแต่ละเหล่าเนี่ยไม่ยอมให้ใครเนี่ยจัดการ รวบรวมแผ่นดินได้ยกเว้นก๊กของตัวเองเพราะฉะนั้นมันเกิดศึกเกิดการต่อสู้เกิดขึ้นแล้วเกิดวีรกรรมมากมาย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ตัวกวนอูก็เกิดขึ้นในยุคนั้น
อือหือ
นะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานทาง เนื้อหาที่ทำให้เกิดเป็นนิยายหรือเป็นวรรณกรรมต่อมาก็จริงๆแล้วก็คือมีตัวตนในประวัติศาสตร์จริง
มีตัวตนในประวัติศาสตร์จริงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าจะไปดูบ้านเกิดของกวนอูหรือสถานที่สำคัญเกี่ยวกับกวนอูต้องไปที่ซานซี
ครับ จริงๆมีหลายที่เลยครับเพราะว่าด้วยวีรกรรมของท่านกวนอูเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เรียกได้ว่าบ้านเกิดเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งแต่ตอนที่
ค่ะ
ท่านเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงศึกสงครามแล้วก็ท่านเพลี่ยงพล้ำ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายโดนประหารชีวิตโดยการตัดหัว
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าหัวเนี่ยอยู่เมืองหนึ่ง
อืม
ถูกส่งไปที่ลั่วหยาง
อ๋อค่ะ
แล้วตัวก็ยังอยู่อีกเมืองหนึ่งก็คือที่ตังหยาง
ค่ะ อืม
แล้วบ้านเกิดก็อยู่อีกที่หนึ่งเพราะนั้นตัวศาลเจ้าของกวนอูจริงๆณปัจจุบันเนี่ยถ้าเอาเป็นที่ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของตัวท่านจริงๆเนี่ยมีอยู่อย่างน้อย3ที่
ค่ะ อืม อืมน่าสนใจมากทีเดียวค่ะทีนี้เมื่อพูดถึง เทพเจ้ากวนอูนะคะเราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายอิริยาบถมากเลย เคยมีคน ให้รูปเทพเจ้ากวนอูมานะคะในอิริยาบถหนังสืออยู่ในมือ
ครับ ฮะ
อันนี้เนี่ยส่งผลต่อการเรียนหรือการทำงานอะไรยังไงไหมคะ
ต้องบอกว่าจริงๆความสนใจของผมเนี่ยสนใจทางด้านประวัติศาสตร์นะถ้าเป็นเรื่องสายมูสายอะไรเงี้ยผมอาจจะนับมันว่าเป็นเรื่องความสนใจทางด้านวัฒนธรรมละกัน
ค่ะ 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 อ่าค่ะ
ซึ่งเรื่องความสนใจทางด้านวัฒนธรรมมันก็มีแคปซูลหรืออะไรที่น่าสนใจเพราะว่าต้องบอกว่าเวลาเราตั้งรูปเคารพหรือเราเห็น
ค่ะ
ใครสักคนแล้วเราก็พยายามจะทำให้เขาเป็นรูปเคารพเนี่ยจริงๆก็คือเราต้องการคุณสมบัติของ
ค่ะ
สิ่งที่เราเคารพหรือคนที่เราเคารพเนี่ยมาปกป้องเราใช่ไหม
อืม อืม
ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้ถ้าเป็นภาษาหนังสือเขาเรียกบุคลาธิษฐาน
อ๋อ
ก็คือจำลองความจงรักภักดีขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นเอามาใส่ในตัวกวนอูแล้วก็กลายเป็นรูปเป็นร่างออกมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อิริยาบถต่างๆจริงๆมันก็มีความเป็น common sense หลายๆอย่างนะฮะ
อืม
แล้วก็อย่างสมมติ ของคุณวัชรินทร์ได้เป็นรูปอ่านหนังสือใช่ไหม
ค่ะ
บางคนอาจจะได้เป็นรูปยืนแล้วถือง้าว
ถึงง้าวอืม
แล้วง้าวอยู่ข้างบนบางคนก็เป็นง้าวข้างล่างบางทีก็เป็นขี่ม้าอีก
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้มันเป็นอิริยาบถที่ถอดมาจากตัวประวัติศาสตร์ด้วยเพราะว่ากวนอูในประวัติศาสตร์ก็ได้ชื่อว่าชอบอ่านตำราชุนชิวซึ่งเป็นตำราประวัติศาสตร์แล้วก็ออกรบก็คู่กับม้าที่ชื่อดังก็คือม้าเซ็กเทา
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
แล้วรูปทรงต่างๆนะฮะอิริยาบถต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความหมายที่ ทำให้เรานึกถึงในหัวข้อบางหัวข้ออย่างสมมุติว่าถ้าคุณวัชรินทร์ทำงานที่เกี่ยวข้องกับความคิดความอ่านเนี่ยระหว่างขี่ม้ากับอ่านหนังสือคุณวัชรินทร์ก็คงจะเลือกที่
อ่านหนังสือค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณวัชรินทร์เป็นตำรวจต้องไปต่อสู้กับโจร
ค่ะ ค่ะ
จากอ่านหนังสือกับตัวขี่ม้าก็คงเลือกเป็นขี่ม้าใช่ไหมฮะ
ขี่ม้าค่ะ
รวมถึงง้าวตั้งกับง้าวลงถ้าพักง้าวก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ บริหารกิจการที่เรียกได้ว่าอยู่ตัวแล้วยังไม่ต้องต่อสู้อะไรมากมายก็คือปกปักมั่นคงสงบนิ่ง
อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเอาง้าวขึ้นมาด้านบนก็เรียกเหมือนเตรียมพร้อมสู้นะฮะแต่พวกนี้มันเป็นแคปซูลทางวัฒนธรรมนะส่วนหนึ่งคือมันช่วยเขาเรียกว่าทำให้เราจิตใจเนี่ยมุ่งไปทางที่เราเห็นรูปนั้นเราก็รู้สึกแบบไหนแต่นี่มันมีความน่าสนใจอยู่อย่างฮะ
พร้อมรบ ค่ะ อ๋อ
ที่ผมเคยได้ยินมาเนี่ยก็จะบอกว่าเวลาตั้งรูปกวนอูเนี่ยห้ามหันไปทางทิศตะวันออก
เพราะอะไรคะ
ใช่ไหม <laughs> มันก็ดูน่าสนใจใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เนี่ย พอคนได้ยินคำพูดนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าตามว่าด้วยเพราะอะไรเนี่ยอันนี้ดีมากเลยเพราะว่ามันจะมีที่มาที่ไปทางวัฒนธรรมกับทางความรู้ทางประวัติศาสตร์เพราะว่าตอนบั้นปลายของชีวิตของกวนอูเนี่ยนะฮะถูกประหารโดยซุนกวน
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สามก๊กเนี่ยมันจะแยกเป็นทางฝั่งเหนือเนี่ยเป็นโจโฉ
ค่ะ
ทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะเป็นเล่าปี่ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยจะเป็นซุนกวนแล้วฝั่งตะวันออกซุนกวนเนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าตงอูหรือแคว้นอูฝั่งตะวันตกไอ้ฝั่งตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งภาษาสามก๊กนะครับก็คือเรียกว่าตองง้อนะฮะภาษาจีนกลางเรียกว่าตงอูเพราะนั้น
อืม
คนที่สามารถปราบกวนอูได้เนี่ยคือคนในแคว้นของตงอูก็คือฝั่ง
อืม
อูตะวันออก
ตะวันออก
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยถือกันว่าเวลาตั้งกวนอูเนี่ยอย่าไปตั้งให้หันประจันกับทิศตะวันออก
อ๋อ
แต่อันนี้เนี่ย ผมจะพยายามอธิบายในแง่ที่ว่าเรื่องแบบนี้ฮะมันเป็นแคปซูลทางวัฒนธรรม
อืม
คือการที่เรารู้หรือเราศรัทธาเนี่ยมันจะเป็นเลเวลหนึ่งแต่ถ้าเรารู้เรื่องราวที่อยู่ข้างหลังประวัติศาสตร์ไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่เราเชื่อมกับประวัติศาสตร์อีก
ค่ะ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นพวกนี้มันเชื่อมต่อกันได้แล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราพยายามจะรวบรวมเกร็ดประวัติศาสตร์ไว้แล้วก็ให้มันมีที่มาที่ไปแล้วมีคำอธิบายเพราะฉะนั้นที่บอกว่าห้ามตั้งฝั่งตะวันออกจริงๆมันต่อเนื่องมาจากประวัติศาสตร์จริง
ค่ะ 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 อ๋อก็ถือได้ว่าเป็นการมองแบบหลายมุมหลายมิติจริงๆนะคะคือไม่ได้มุ่งเน้นแต่เฉพาะเรื่องมูอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องสืบค้นให้ทราบถึงที่มาที่ไปของเรื่องด้วยนะคะ
ฮะ ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อนะคะเพราะว่ามีคำกล่าวค่ะคุณนิธิพันธ์คะว่าถ้าใครอ่านสามก๊กจบ3รอบเนี่ยคนนั้นคบไม่ได้จริงหรือไม่นะคะคุณผู้ฟังเคยคุณผู้ชมเคยได้ยินได้ฟังคำกล่าวแบบนี้หรือไม่ถ้าอยากทราบเหตุผลมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ฮะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการมองจีนหลากมุมช่วงที่ 2 กับวัชรินทร์เศรษฐกุดันและคุณนิธิพันธ์วิประวิทย์หรือคุณอ๋องนะคะนักสื่อสารประวัติศาสตร์จีนและก็แชมป์แฟนพันธุ์แท้ราชวงศ์จีนด้วยนะคะ คุณธรรมจีนที่สำคัญจากเรื่องสามก๊กนะคะที่คุณนิธิพันธ์หรือคุณอ๋องมองว่ามันเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากเลยสำหรับสังคมสังคมหนึ่งเนี่ยคืออะไรคะ
จริงๆในตัวนิยายสามก๊กเองนะฮะว่าไปแล้วเนี่ยมันคือรวบรวมสรุปคุณธรรมทั้งหลายของลัทธิขงจื้อ
ค่ะ ค่ะ
มาไว้ในนิยายฉบับเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคุณธรรมที่เราสามารถเห็นได้จากนิยายสามก๊กเนี่ยก็เป็นเรื่องของการประพฤติปฏิบัติ
ค่ะ อืม
กับบุคคลที่อยู่รายล้อมรอบตัวเรานะฮะเช่นกับเจ้านายกับลูกน้องกับเพื่อนต่างๆนะฮะก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะว่าเราควรจะมีคุณธรรมหรือมีมารยาทหรือมีจรรยาบรรณแบบไหนกับคนที่อยู่รอบตัวเรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม
รวมถึงเรื่องของการที่เรามองหน้าที่ที่เป็นเรื่องของแผ่นดินนะครับแยกจากผลประโยชน์ส่วนตัวอันนี้จะเป็นคุณธรรมที่แฝงอยู่ในเรื่องสามก๊กเนี่ยมาก
ค่ะ อืม อันนี้โดนใจมากเลยแล้วจริงไหมคะที่บอกว่ามีคำกล่าวกันนะคะว่าอ่านสามก๊กจบ3รอบครบไม่ได้
โอ้นี่เป็นคำถามที่พบบ่อยมากเวลาผมไปบอกว่าผมจะพูดเรื่องสามก๊กนะก็จะมีคนถามว่าอ่านครบ3รอบหรือยัง
ค่ะ ค่ะ เอามากี่รอบแล้ว <laughs> ค่ะ
<laughs> จะได้ไม่เลิกครบ นะฮะจริงๆเมืองจีนเนี่ยมีคำพูดคล้ายๆกันนี้อยู่ฮะ
ค่ะ
เมืองจีนเขาจะมี วัฒนธรรมจีนเนี่ยเขาจะมี4สุดยอดวรรณกรรมนะครับซึ่งสามก๊กเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะนอกจากนั้นก็จะมีไซอิ๋วนะครับความฝันในหอแดงแล้วก็ผู้ใหญ่ของเหลียงซานเขาจะมีประโยคคล้ายๆกันนี้บอกว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยอย่าไปอ่านไซอิ๋ว
ค่ะ อืม เพราะ
นะฮะเพราะว่าจะซุกซนเหมือนตัวเฮ่งเจียนะฮะแล้วถ้าเป็นหนุ่มเนี่ยอย่าไปอ่านผู้ใหญ่ของเขาเลี้ยงซานเพราะว่าจะคิดการกบฏนะแล้วก็มีหัวว่าจะเป็นโจรอะไรเงี้ยฮะจะมีความคิดห่ามๆนะฮะ
อ๋อค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนถ้าพูดถึงเรื่องความฝันในหอแดงเนี่ยผู้หญิงเขาไม่อยากให้อ่านอันนั้นเป็นเพราะว่าเดี๋ยวจะมีความหลงไหลฟุ้งเฟ้อในเรื่องความรักนะครับในเรื่องของหนุ่มสาวหนุ่มๆสาวๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องสามก๊กเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอย่าไปอ่านนะครับเพราะว่าในนั้นเนี่ยมันเต็มไปด้วยกุศโลบายอุบายต่างๆมากมายแล้วเวลาอ่านเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าคนที่อ่านเนี่ยจะรู้สึกว่ารู้ทันคนอื่นหรือว่าจะมาขี้โกงกับคนอื่นนะฮะแล้วพอมาถึงเมืองไทยมันก็จะมีคำพูดที่คุณวัชรินทร์พูดเมื่อกี้นี้ว่าอ่านสามก๊กจบ3รอบครบไม่ได้
เพราะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นวิวัฒนาการกันมา
อือฮึ
แต่ที่ต้องอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่าจริงๆแล้วฮะไม่ว่าการอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่ได้ทำให้คนไปทางเลวหรือทางดีแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับมุมมองที่เราตั้งใจจะเอาอะไรออกมาจากหนังสือเล่มนั้นต่างหาก
อืม อืม
ซึ่ง คำอธิบายทั้งหมดเนี่ยก็จะบอกได้ว่า คำตอบที่ว่าอ่านสามก๊กจบ3รอบเนี่ยครบไม่ได้จริงหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าอ่านแล้วครบได้หรือครบไม่ได้แต่ว่าคนอ่านเนี่ยอยากจะเอาอะไรจากสิ่งนั้นๆในสามก๊ก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนังสือสามก๊กจริงๆแล้วเป็นหนังสือที่ พ่วงไปด้วยคำเขาเรียกได้ว่าถ้าเราดูในตลาดหนังสือเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็จะมีหนังสือที่ว่าคุณธรรมในสามก๊ก
ค่ะ
การบริหารในสามก๊กหรือว่าแม้กระทั่งธรรมะในสามก๊กหรือเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในสามก๊กเพราะฉะนั้นมันมีศาสตร์ทุกอย่างอยู่ในนั้น
อืม ค่ะค่ะ
ทำไมมันถึงมีอยู่นั้นเพราะว่ามันเป็นประวัติศาสตร์จริงที่มีระยะเวลายาวนานแล้วพูดถึงคนที่เป็นผู้นำองค์กรเป็นผู้นำชาติเป็นผู้นำก๊กแล้วต้องเผชิญกับวิกฤตอันตรายหรือประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวอยู่ในนั้นทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ได้คำตอบแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ เมื่อพูดถึงสามก๊กค่ะอาจจะเป็นหนังสือที่พูดถึงประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่ สมัยบรรพกาลเลยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้คุณอ๋องก็บอกว่า เทพเจ้ากวนอูเนี่ยได้รับการยกย่องให้เป็นเทพตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งก็โอ้โหย้อนไปตั้งแต่สมัยราชวงศ์สุโขทัยของเรานะคะเป็นพันปีแล้วนะฮะถ้าหากว่าผู้นำโลกในยุคปัจจุบันนี้จะนำคุณธรรมบางอย่างจากสามก๊กมาใช้เนี่ยล้าสมัยไปหรือไม่ไม่ว่าจะเป็นผู้นำระดับโลกระดับประเทศระดับองค์กร
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าในนิยายสามก๊กฮะนอกจากจะฉายภาพของวีรบุรุษหรือว่าจอมโจรอะไรทั้งหลายที่โลดแล่นกันอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังฉายภาพของสังคมที่แตกแยกแล้วก็แบ่งเป็นก๊กแบ่งเป็นเหล่า ถ้าพูดง่ายๆถ้าเปรียบเทียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเหมือนประเทศต่างๆที่ต้องแข่งขันดิ้นรนกันไปแล้วก็มีทั้งประเทศที่ได้เปรียบมาก่อนแล้วก็มีประเทศที่เพิ่งตั้งตัวแล้วก็มีประเทศที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแบบเรียนหรือบทเรียนที่เราได้จากนิยายสามก๊กเนี่ยมันมีความหลากหลายมากในแง่การปกครอง
อืม
และ ถ้าการปกครองนั้นเนี่ยมันมีพื้นฐานอยู่ที่ว่า นิสัยดั้งเดิมหรือเรียกได้ว่าสันดานมนุษย์ดั้งเดิมเนี่ยเราไม่มีวันเปลี่ยนไปได้หรือเปลี่ยนไปได้ไม่ไกลนะฮะทั้งความรักโลภโกรธหลงแล้วก็การมองโลกแบบที่ว่าเป็นส่วนตัวหรือเป็นส่วนรวมเนี่ยเพราะฉะนั้นบทเรียนที่เราได้จากนิยายสามก๊กเนี่ยมันจะไม่มีวันล้าสมัย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรายังอยู่ในบ้านเมืองที่ยังแบ่งแยกกันเป็นประเทศ
ค่ะ
อยู่ในบริษัทที่มีบริษัทใหญ่บริษัทเล็ก
อืม
นะฮะผู้คนก็ยังมีจิตใจรักโลภโกรธหลงเหมือนคนที่เมื่อ 1,800 ปีที่แล้วนะครับ
น่าคิดอย่างยิ่งเลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะคุณอ๋องคะแล้วก็เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมจะรู้จักสามก๊กได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะจากคุณนิธิพันธ์วิประวิทย์นักสื่อสารประวัติศาสตร์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะที่มาให้แง่คิดและความรู้ดีๆจากวรรณกรรมสามก๊กแก่รายการมองจีนหลากมุมค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปพบกับตัวละครเด่นอีกตัวหนึ่งของสามก๊กค่ะที่ปัจจุบันนี้นักวิทยาศาสตร์จีนนะคะนำชื่อมาตั้งเป็นระบบภูมิคุ้มกันร่างกายชนิดใหม่ที่เพิ่งจะค้นพบค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ยินดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการมองจีนหลากมุมกับดิฉันวัชรินทร์ เศรษฐกุดันค่ะรายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักและเข้าใจจีนมากขึ้นจากหลากหลายมุมและหลายมิตินะคะช่วงท้ายของรายการวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสิ่งที่พิสูจน์ได้ค่ะว่าจีนนั้นให้ความสำคัญกับคุณธรรมสามก๊กอย่างจริงจังถึงขนาดหยิบยกเอาชื่อของหนึ่งในตัวละครชื่อดังในสามก๊กนะคะซึ่งก็คือขงหมิงหรือขงเบ้งเนี่ยแหละค่ะมาตั้งเป็นชื่อกลไกสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคชนิดใหม่เพื่อเป็นเกียรติแก่ตัวละครสำคัญค่ะ ขงหมิงในภาษาจีนกลางซึ่งก็คือชื่อของขงเบ้งซึ่งเป็นกุนซือและนักยุทธศาสตร์การทหารของเล่าปี่นะคะที่นักวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรหัวจงในเมืองอู่ฮั่นค่ะนำมาตั้งเป็นชื่อกลไกสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคที่เพิ่งค้นพบขึ้นใหม่ว่าเป็นกลไกที่ส่วนประกอบของสารพันธุกรรมนั้นใช้เอนไซม์ของเชื้อโรคเป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายจากเดิมนะคะที่เราเคยทราบกันดีว่าระบบภูมิคุ้มกันนั้นใช้เซลล์ในร่างกายค่ะเป็นตัวส่งสัญญาณเตือนเมื่อพบเชื้อโรคอย่างเช่นเชื้อไวรัสในร่างกายนอกจากนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์จีนก็ยังค้นพบเป็นครั้งแรกด้วยค่ะว่าส่วนประกอบของสารพันธุกรรมนี้นะคะมีบทบาทสำคัญค่ะในการส่งสัญญาณกระตุ้นให้ร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคขึ้นมาการที่นักวิทยาศาสตร์นำชื่อขงหมิงหรือขงเบ้งมาตั้งเป็นชื่อกลไกสร้างภูมิคุ้มกันที่พบขึ้นใหม่นั้นก็ได้มาจากอุบายเรือฟางยืมเกาทันของขงเบ้งในเรื่องสามก๊กค่ะเมื่อครั้งที่ซุนกวนและเล่าปี่เนี่ยจำเป็นต้องใช้เกาทันหรือลูกธนูนะคะจำนวนมากถึง100,000 ดอกในการไปรบกับจิวยี่ก็เลยทำให้ขงเบ้งเนี่ยค่ะไปหาเกาทันมาให้ได้ทันภายใน10 วันนะคะขงเบ้งจะทำไงดีทีนี้เพราะว่าเวลามีน้อยมากนะคะก็เลยออกอุบายค่ะสร้างหุ่นฟางทหารวางไว้ในเรือ 20 ลำเพื่อล่อให้กองทัพโจโฉเนี่ยยิงเกาทันหรือว่าธนูมาปักใส่หุ่นฟางค่ะในวันที่มีหมอกหนาทั่วท้องน้ำเพราะเข้าใจว่าข้าศึกบุกนะคะอุบายนี้สำเร็จค่ะช่วยให้ขงเบ้งเนี่ยได้ลูกธนู 100,000 ดอกจากฝ่ายศัตรูมาใช้งานได้ทันเวลาภายใน 10 วันค่ะ นับได้ว่าเป็นการตั้งชื่อกลไกภูมิคุ้มกันร่างกายที่เหมาะสมมากเลยนะคะซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยได้รู้ถึงความชาญฉลาดของขงเบ้งหรือขงหมิงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของรายการมองจีนหลากมุมแล้วนะคะดิฉันวัชรินทร์ เศรษฐกุดันและทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะชมรายการนี้ได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลา 11:30 น.นะคะสวัสดีค่ะ